สวัสดีค่ะพี่น้องกำลังสิมาทำการผสม อ่า เกสรอินทผลัมค่ะ นี่คือต้นโตแม่ค่ะพี่น้อง เป็นต้นลูกค่ะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้ฮู้อยากให้เห็นค่ะ บ่อยากให้ทำลายต้นลูกค่ะพี่น้อง เพราะว่า อ่าต้นแม่เราสูงไปนี่เฮาก็อาจสิขึ้นไปผสมพันธุ์ผสมอ่าเกสรบ่ไหวค่ะเนาะ แล้วก็เลยอยากมาแนะนำให้ฮู้ค่ะ คือกันกับมื้อนั้นค่ะพี่น้องเนาะมื้อนั้นก็ต้นโต ต้นโตผู้ค่ะต้นโตผู้ก็ออกมาสองจันจั่งซี้ล่ะค่ะเป็นต้นลูกเนาะพี่น้อง นี่คือความจริงค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราเป็นลูกของ อ่าแม่เราอีหลีล่ะค่ะเนาะ <laughs> ต้นแม่เราก็ บ่สูงเด้ค่ะบ่สูงปานใดเด้นี่ ต้นแม่เราก็ได้หลายจันหลายแซงแล้วค่ะพี่น้องเนาะ นี่ บ่สูงปานใด ก็เลยว่าคันเป็น ต้นโตลูกนะคะอย่าทำลายถิ่มพี่น้อง เอาประโยชน์ต่อไป เอาประโยชน์ต่อไปแล้วก็ออกลูกมาได้คือกันค่ะนี่ เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากมายล่ะค่ะพี่น้องเนาะ อยากให้รู้อยากให้เห็นค่ะ เอาส่ำนี้ซะก่อนค่ะพี่น้องนาทีเดียวเองเนาะนาทีกว่าๆค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิเข้ามา อ่า แมงมีแมงวันสิเข้ามารบกวนค่ะถ่ายทำบ่แล้วจักเทื่อซั้นตั่ว เอาส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ